เอ้ชุติมา เปิดใจหมดเปลือกเผยนิสัยแท้จริง แม่ฟร้องศุภกิจ หลังรู้จักกันมานาน 6 ปี ผิดคาดมากไม่คิดว่าเป็นคนแบบนี้ เป็นประเด็นร้อนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับข่าวการเลิกราของเอ้ชุติมานายนานางงามนักแสดงสาว กับฟร้องศุภกิจประสงค์อดีตแฟนหนุ่มที่อายุน้อยกว่า 31 ปี ซึ่งมีประเด็นเรื่องของบ้านและรถเข้ามาเกี่ยวข้อง จนกลายเป็นเรื่องบานปลาย เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุด เอ้ชุติมา ได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 เคลียร์ชัดๆอีกครั้ง คอนเฟิร์มตาสว่างปล่อยบ้านรถโดนยึด หลังเลิกแฟนเด็ก ฟร้องศุภกิจ และยืนยันไม่เคยชวนใครเล่นการพนัน พร้อมเปิดเผยบทเรียนชีวิตเปขั้นสุด จนสุดท้ายเจอดีกับตัว ต้องเก็บของออกจากบ้านที่ตัวเองดาวและผ่อน โดยเอ้ชุติมา ยังเล่าทั้งน้ำตาอีกว่าจุดที่ตัดสินใจบอกเลิกฟร้อง และเดินออกจากบ้านที่ตัวเองดาวให้และผ่อนมาโดยตลอดคือ มีวันหนึ่งตนต้องนั่งรอฟร้องกลับบ้าน นั่งอยู่ตรงฟุตบาทหน้าบ้านจนสว่างคาต้าแดดส่องแล้วก็ยังไม่กลับมาเอ้จึงคุยกับตัวเองเราทำไปเพื่ออะไร ชุติมากำลังทำอะไรอยู่พอแล้วจึงตัดสินใจออกมาทันที เราไม่ไหวจริงๆ เราสุดๆแล้วจริงๆ นอกจากนี้ในช่วงหนึ่งของรายการ เอ้ชุติมา ได้เปิดใจพูดถึงแม่ฟร้องศุภกิจ หลังเจอด่าแรงกลางรายการโดยยอมรับว่าทั้งเจ็บและจุกแต่ตนไม่ใช่อย่างที่เขาพูด เขาจะพูดอะไรก็พูดไปเดี๋ยวสังคมจะเห็นเองโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยเราว่าเรานิ่งดีกว่า ไปนั่งเถียงเขาอีกอย่างเขาเป็นอดีตแม่แฟนด้วย ซึ่งเมื่อก่อนสนิทกันแม่เขาขยันไม่อายทำกิน ไม่คอยวาสนาขายของตลาดนัดกันรายได้ที่ขายทั้งหมดคุณแม่เขาก็เก็บ